เรามาเข้าเรื่องที่คุณอัญชลีก่อนนะครับคุณอัญชลีเนี่ยจากข้อมูลที่ผมทราบมาก็คือไปพำนักทํางานนะครับอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับตั้งแต่ปีออ1998ไปตั้งแต่ปีประมาณสักสามสิบะะกว่าปีแล้วสามสิบกว่าปีแล้วตอนนั้นไปทําอะไรที่นั่นครับอ,อ๋อไปอ,อ๋อก็ไปเป็นนักเรียนแล้วก็แต่งงานแล้วก็ ทำงานให้กับทางบริษัทที่นี่ครอบครัวมีธุรกิจที่นี่แล้วก็ส่งของวัวสดุตดดกลับมาที่นี่ค่ะก็คือไปกลับไปกลับอยู่ตร<ะ>งนี้แต่ว่าพื้นหลักๆจะอยู่ที่นั่นใช่ค่ะหลักๆจะอยู่ที่นั่นพอเรียนจบก็ทํางานก็อยู่ที่นั่นะนะครับใช้ชีวิตที่นั่นเป็นยังไงบ้างครับก็ปกติดีปกติดีค่ะนะครับแต่วันนึงเนี่ยมีคนบอกว่าในข้อมูลบอกว่าปวดตามข้อฮ่อยู่ๆก็ ปวดข้อแล้วก็ออกเวลาเดินไปตากแดดไม่ได้จะเป็นผืนคันที่หน้านะฮะแล้ผืนตามตัวเป็นในแดงมันจ้ำจ้ำนะครับอันนั้นเป็นตอนสักกี่ปีมาแล้วออ,อ,อตอนนี้ก็ประมาณประมาณสิบห้ปีแต่ยังไม่ทราบสาเหตุนะฮะจนกระทั่งเมื่อประมาณสัก8ปีเนี้ย<อ>ก็ไปหาหมอแล้วก็เทสเลือดปรากฏว่าก็เป็นโรคลูปสัสทางโน้นบอกว่าเป็นโรคลูปสัส ใช่ค่ะอาการคืออะไรบ้างครับปวดตามข้อปวดมากทั้งตัวเลยค่ะแล้วก็แบบมันจะตายนอนลุกขึ้นไม่ได้เลยปวดปวดกล้ามเนื้อหรือว่าปวดกระดูกปวดตามข้อค่ะปวดตามข้อทั้งร่างกายเลยใช่ค่ะแล้วแล้วมีอาการอื่นไหมครับแล้วก็ออกแดดไม่ได้โดนแดดไม่ได้ต้องใส่เสื้อแขนยาวแล้วก็หมวกและแว่นตาตลอดเวลาเลยค่ะโอ้ยอย่างนี้อยู่เมืองไทยก็ไม่ได้ใิฮะก็ต้อง เขามีเขามเสื้อ UV ฮอะใส่อต้อง,องใส่เสื้อแขนยาวที่กันร<ช>ังแสงด้วยเวลาจะกลับมาก็ต้องป้องกันอย่างนั้นใช่ะคโอ้โหทรมานไหมฮะก็ชินแล้วอฮะเป็นสิบกว่าปีเลยใช่ะเป็นสิบกว่าปีอาจารย์ครับผมขออนุญาตขอความรู้หน่อยครับลูปัสชื่อนี้ผมก็เพิ่งเคยได้ยินมันโรคอะไรครับค่ะลูปัสนี่ก็เป็นโรคที่แพ้ภูมิตัวเอง ชนิดหนึ่งนะคะโดยปกติเนี่ยร่างกายจะสร้างภูมิต้านทานขึ้นมาต่อต้านสิ่งแปลกปลอมหรือเชื้อโรคใช่ไหมคะแต่ทีนี้โดยปกติภูมิคุ้มกันของร่างกายเนี่ยเขาจะจดจําได้ว่าอันไหนคือตัวเอง,อ,อ,เอ,งอันไหนคือสิ่งแปลกปลอมครับอันนี้เป็นลักษณะภูมิคุ้มกันที่ปกตินะคะถ้าเชื้อโรคเข้าไปภูมิคุ้มกันจะจําได้ว่านี่ไม่ใช่ของตัวเองเพราะฉะนั้นต้องจัดการทําลาย แต่ถ้าเป็นโรคแพ้ภูมิตัวเองก็คือร่างกายจะสร้างภูมิคุ้มกันอีกชนิดหนึ่งขึ้นมาครับซึ่งเขาจะจดจําไม่ได้ว่าอันไหนคือสิ่งแปลกปลอมอันไหนคือตัวเองเพราะฉะนั้นเขาก็จะทําลายตัวเองด้วยทีนี้จะทําลายตัวเองที่ไหนอันนี้ก็แล้วแต่แต่ละคนบางคนก็แสดงออกมาทางผิวหนังนะบางคนก็แสดงออกมากับระบบเลือด อย่างปวดข้อนี้ก็เป็นออันนี้ก็ไปที่ข้ออาฮห,หรือไปที่ไตไปที่ปอดไปที่ระบบประสาทก็มีอันนี้ก็แล้วแต,แต่แต่ละคนซึ่งจะไม่เหมือนกันอ่าซิสเมิกลูปัสอิริทิมัโตซที่เราเรียก SLE หรือโรคพุ่มพวงเออนั่นสิกำลังจะอันนั้นเป็นเป็นอาการขั้นท้ายๆแต่ของคุณอัญชลีนี่เข้าใจว่าอาการไม่ได้รุนแรงถึงขนาดนั้นเพราะว่าออกมามแค่ ทางผิวหนังเป็นบัตเตอร์ไยบัตเตอร์ไยแรชคือเป็นผื่น<ผ><ผ>แดงผีเสื้อพอเจอแดดปุ๊บก็จะขึ้นแดงเหมือนผีผีเสื้อครับนะ ก็คือเป็นกลุ่มเดียวกับโรค SLE ค่ะเป็นกลุ่มเดียวกันแต่ว่าไม่ได้รุนแรงถึงขั้นนั้นนะคะยังไม่รุนแรงเท่าซึ่งโรคเนี้ยถ้าเจอแสงแดดอะไรขึ้นมาก็จะเป็นผื่นแดงเป็นจ้ำขึ้นมาตามผิวหนังคือจะไวต่อแสง UV นะคะเพราะฉะนั้นถึงคนที่เป็นก็มักจะต้องใส่เสื้อผ้าที่กัน UV เอาไว้ดูแลสุขภาพยังไงล่ะครับก็ไปหาหมอที่นู่นแล้วก็หมอให้ทานยาประเภทพวกควินินนะคะที่ยานี้เป็นยาที่สําหรับ คนที่เป็นมาลาเรียแต่เขาใช้รักษาโรคหรปัสได้ค่ะคือทานไปแล้วไออาการปวดก็หายไปก็ทุเลาฮะทุเลาไปค่ะแล้วอาการผื่นก็ไม่ค่อยขึ้นแต่ต้องทานอย่างนั้นเป็นประจำก็ทานวันละเม็ดคะวันละหนึ่งเม็ดแล้วดีไหมฮะอยู่ได้ดีค่ะแต่ว่าเท่าที่ศึกษามาเนี่ยยาตัวนี้ถ้าทานนานๆจะไปทำลายตับแล้วก็ไม่ดีกับร่างกาย ดิฉันก็เลยเพยายามศึกษาว่าจะมีอ,อ,อะไรอ,อื่นไหมที่จะช่วยรักษาโรคนี้โดยไม่ต้องทานยาพวกประเภทของฝรั่งเนี่ยมันพะมันถขั้นสุดท้ายผลข้างเคียงก็จะทำให้ตับเราเนี่ยถูกทําลายไปศึกษาแล้วคาดว่ามันจะอาจจะมีผลต่อตับแล้วก็ตาด้วยแล้วก็ตาด้วยก็เลยอยากจะหาทางออกอย่างอื่นคก็คพอดเออีเจอกับดรพิเชษซึ่งเป็น เคยเรียนหนังสือมาด้วยกันครับแล้วตอนพี่เชิก็เลยบอกว่าลอง้องทานตัวนี้ดูซิว่าอ,อาจจะช่วยได้ก็เลยเริ่มทานมาประมาณปีกว่าเมื่อไหร่ถึงรู้สึกว่ามันได้ผลหลังจากหกเดือนแล้วค่ะโอ้โหทานนั้งหกเดือนเลยนะฮะ,ฮะแล้วก็ออกเดินไปในแดดได้แล้วก็รู้สึกดีขึ้นแข็งแรงขึ้นถามหน่อยครับอาจารย์พเชิครับว่าบิมไปทําอะไรในร่างกายคุณอัญชลีฮะ อาจารย์ลองให้คำตอบห่อจริงๆ SLE Lupus นะก็คือโรคแพ้ภูมิตัวเองครับการแพ้ภูมิตัวเองเกิดขึ้นเนื่องจากว่าในเม็ดเลือดขาวของเรามี Th2 เยอะไปเยอะไปเยอะไปคือ Th2 นี่เป็นสิ่งดีธรรมชาติถึงสร้างมานะครับสร้างขึ้นมาเพื่อจะจัดการกับสิ่งแปลกปลอมอย่างเช่นสารก่อภูมิแพ้หรือหนอนพยาธิที่เข้าสู่ร่างกายแต่เวลามีมากเกินไป ย่างของกรณีคุณอัญชลรีรมีมากเกินไปมันก็ไปจัดการกับตัวเองอนะครับก็เกิดโรคแพ้ภูมิเองขึ้นมาคือไอ้มากหรือน้อยเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากการติดเชื้อไ,ไปโดนเชื้อโรคหรือว่ามีสิ่งร้าอื่นๆขึ้นมามันอาจจะอย่างกรณีเนี้ยส่วนหนึ่งก็อาจจะมาจากต้นตอของกรรมพันธ์นะอ่ามีส่วน จากกรรมพันธุ์นะครับ <C suggestions> เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตกใจนะครับว่าพอเป็นโรคนี้เออเกิดจากเชื้อโรคอะไรหรือเปล่านะครับ <Jamie. S 1> โรคบางโรคเกิดขึ้นได้โดยพฤติกรรมโรคบางโรคเกิดขึ้นได้โดยการสรืบทอด <C. S 2> ทางพันธุกรรมครับนะครับแล้วเมื่อใช้แล้วกรณีคุณอัญชรีผมมาใช้ตอนตอน้ตนๆ <C. S 2> วิธีวิธีที่ผมบอกคุณอัญชลีไปก็คืออย่าเพิ่งหยุดยา เพราะของเรามันไม่ใช่ยาของเราแปลแค่เข้าไปแล้วปรับระดับภูมิคุ้มกันให้สมดุลโดยการไปทํางานกับเม่เลือดขาวเนี่ยเพราะนั้นค่อยๆลดไปนะครับคุณชลยีก็ทําตามนั้นแล้วก็สามเดือนก็ลดยาได้นะครับก็แสดงว่ามันมีการตอบรับที่ดีก็สรุปก็คือว่าแคปซูลที่คุณชลีทานเข้าไปเนี่ยมันไปทํางานกับเม่เลือดขาวแล้วก็ลดไอทีเอชสองที่มันเกิน,กนไปให้กลับสุทธาสมดุล